บ พบกับช่องพลายห่อเงินนะครับผม วันนี้พาพลายห่อเงินกินน้ำช่วงเย็นนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> จะพูดแล้วเหนื่อยครับผม
ทำอะไรเหนื่อยควาน
นากิวเร่งนะ ไม่มีอะไรมามัดนะ ตักเร็วตักตักตัก
เสียงกินน้ำนะคะ
กินน้ำดังกึ๊บเลย
แดดร้อนมาก อร่อยไหมห่อเงินน้ำ กินให้อิ่มนะ เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ให้กินน้ำเช้าเย็น เขาไม่เหมือนคนแหละค่ะ ไม่กินน้ำ ไม่
กินอย่างแรงครับผม
น้ำก็อยากกิน ตัวก็อยากอาบ นะคะ กินให้อิ่มก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำให้ ทีละขั้นตอนนะคะ นั่งรอ
บุญเลยบุญ บุญทุ่ง
เขาร้อนข้างเขาร้อนท้องเนาะจะให้เขาบนสูงยังไง คนร้อนท้องจะมาหาบนสูงบนสูง
มันก็บุญแล้ว
<laughs> ตานี่ไม่เคยที่ว่านี่เลยเนาะ มีแต่ตาเหมือนจะหลับ สายตานี่ง่วงนอน ขนาดกินน้ำยังนอนหลับเลยนะคะ กลืนไม่ทันนะคะเอาคายน้ำออก กินจนท้องป่องแล้วนะคะน้ำนี่ กินเยอะมาก โย ควาน
ครับ
จับดิ จับคนดิ ดูกล้องด้วยนะคะไม่ใช่ <laughs>
ตักบนเลยบนบนบนตักบน บนสูง ตักบน บนเร็ว วันนี้ไม่ได้เดินครับ ช้างอาการไม่ค่อยดีครับผม เพราะว่า เขาออก อันนี้ครับน้ำมันออกจากแก้มนิดๆหน่อยๆครับกันว่าเรียกง่ายๆก็ว่าขี้ไก่นะครับ ออกช่วงเช้าครับอาการไม่ค่อยดี คือว่าเป็นอันตรายนะครับผม ตักเร็วเก็บเก็บ เก็บเร็ว
ไม่ได้พาเดินหลายวันแล้วนะคะ ควานนั่งเงียบอยู่เลยนะคะ
ทำอะไรไม่ถูกครับ
เหมือน อมลูกอมไว้เลยนะคะในปาก ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะคะ โอ้นั่งลงเร็วมากเลยนะคะ มันร้อนค่ะ เขาก็เลยอยากอาบน้ำ มีกระจูนี่ออกทุกครั้งเลยนะคะ เวลาอาบน้ำ เวลา ให้กินหญ้ากินอะไร คนอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ มิกาจูเขาจะออกเลยนะคะ ดูเป็น action
แม่
ครับ
ขาเป็นอะไรอ่ะ
ขาใคร
ขาช้างอ่ะ
ขาพี่หอเงินเหรอ
ขาพี่น้อง
หอเงิน
ของขาก็เงิน
<coughs> อาบเองจะอาบเองอีกแล้วนะคะ จะดึงอาบเองสายยางอ่ะ ไม่พอใจจะดึง แย่ง ขี้ออกเลยนะคะ มีการขยี้ตูดด้วยนะคะ ไม่สะใจน้ำอันนี้ไม่ไหลเยอะ
แล้ว
ได้อาบ
ตัก
ได้อาบน้ำนี่ ตาสว่างเลยนะคะ
โดนโดนออก
ใช่ ตอนเช้าไม่ได้ล้างหน้าให้นะคะ ล้างหน้าตอนเย็นให้ค่ะ น้ำไหลเบามาก ไม่สะใจเลย ถ้านั่งนี่ได้ใจมากเลยนะห่อเงิน
มีฟันไหม
อาบ
ไม่มีฟันไหม
มี
มี
ครับ
มีปากไหม
นั่นไงปากเขา ถ้าเขาไม่มีปากเขาจะกินหญ้าได้บ่ดูเขาอ้าปาก
มีห่วงไหม
มี
มีน้ำลายไหม มีนี่นี่แน่นี่แน่ท้อง
ได้
มาลุกลุก ยกขาหน่อย ยก
ลุกไม่ไหวแล้วนะคะ
ยกขึ้น
Action ผมโหลหรือยัง ยังไม่สะใจนะคะ
ช้างมันเป็นผี
ค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลายห่อเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ลุกเกือบไม่ขึ้น